ครับหากินคือเก่าพี่น้องทำบวงนัวผม
ลองกัดเอาพี่น้อย ไอ้ตัวนู้นเลย
ตัวใหญ่ไหม นี่ถือเลย เต็มแรงไปแล้วพี่น้อง เต็มแรกเต็มแรกอู้สวยดิ มันมาไม่ห้าม
มาแล้วตัวเล็กลูกน่าจะท้อง
ตัวแรกสวยงาม
ดูดูลองกัดไว้อย่างเบิร์มเนาะ
ไหน ให้ยกหนู
โดนยับหมดเลย พี่ใช้ไว้เหรอพี่ ได้รุ่นนี้เนาะดีเลย
เต็มสอง เต็มสองมาแล้วเต็มสองมาแล้ว
เท่ากันเลยเนาะ
จัดเลย
ลูกพี่ใหญ่เลย
เอ๊ะ ใหญ่ดีว่ะ
ต้นเดียวกันเลย ในประตูไอ้ตัวไม่คือพี่ไหม
เอ๊ะถ้าไม่ถือลองนี่คืออยู่
ใช่นี่นี่เดี๋ยวใช่ไหม
เออ ว่าไม่คือไงดูรอยกุย
มาทำไมเตี้ยมันนอน
ไม่ได้สักตัวแล้ววันนี้
ดูดูด้วยกันเลยเนี่ย
ว่าสิบได้แล้ว
โอ้
เท่ากันไหม
เออเท่ากันเนาะ งามนะงาม เท่ากันเลย ท้องมัน
คืนนี้กัน
ใช้เดียวกัน
สองแต้มครับวันนี้
สองเต็ม
ลมแรงครับผม
ลมหนาวลมหนาว ใหญ่ เดี๋ยวเขามืออะ
สวยๆเลย ลุ้นตอนเช้ากันต่อ
หวังผล
เช้าครับพี่น้อง ยามบวงครับผม ไป อือ อือ เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง นี่ โรยเลย ขาที่อีกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ มันมันมัน ไป โตสายแล้ววันนี้ ทางพี่น้อง อู้ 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 ไปใส่เบิดหนูคือบอก อู้ทาง โอ้ ล้มแล้วพี่น้องล้มล้มนี่ล้ม บ่วงล้มนะครับผม บ่วงล้มพี่น้องบ่วงล้มแล้วบ่วงล้มแล้ว ดูตัวดูตัวดิดูตัวดิ ดูดิไหนอ่ะ อู้ อู้ ทำคลือ อู้ ของแท้เลยพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่คัก ต้องจังสี่แม่ สองแต้มแล้วพี่น้องเช้านี้ สองแต้มแล้วหมาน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  ไม่เดิน เดิน นี่พี่น้อง ว้ายนึกว่าจะไม่ได้ตัวสแลก โอ้ สองเต็มเลยพี่น้อง เรียบร้อย ไปลุยต่อลุยเยอะ โอ้แต่เดินอยู่นู่น ไป สายแล้วสายแล้ว ไอ โอ้โห แตกบอก ได้แล้วครับได้เต็มครับผม ฮะ น้อยนี่ ดูงานเบาแตกกัน ไหน อู้หนูครัวน้อยเฮ้ ถูกไหมตรงนั้น
เฮ้ย
ทางนู้นอ่ะ
เก็บอ่ะ
อืม
ยังไม่ดูพี่ดู
เออตรงนู้นไม่ถูกเลย
นี่นี่
อู้หนูครัวน้อย
ทำไปตรงนั้นเลยเนาะ ล้างทางล้างทาง
อู้ตรงนั้นใหญ่กว่านี้
ตัวตัวไม้นะ
เออ ไหนเก็บมา ไม่ชนไม่ได้เลย
ไม่ชนเลย เรียบร้อยตัวใหญ่พี่ตัวใหญ่
ไหน
นู่น
ไหนอือ
ถูกเก็บอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
แม่มันหรอ เฮ้ย
ไป
เฮ้ย เก็บบนย่างบ่วง
เอ้ยตายมันตายเลย
อือ
เอ้ย
สวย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 
ได้ เก็บสามอันแล้ว ไม่ชนไม่อะไรให้เลย เคยเก็บมาเพราะได้กิน ไม่ชนเลยวะพี่
หืม
ไม่ชนไม่อะไรเลย
เออ มันเฉย
ตัวเนาะเก็บ ตรงนี้เลย ตรงไหนวะ
ถอนมาแล้วตรงนี้น่ะ
นี่ตัวแล้วนะ นี่ตรงนี้
อันนี้แม่มันนี่หนูครัวดิ ถูกไหม
ไหนวะ
ใส่ไว้ตรงไหน โน
ผมเอาฟางอันนี้ไว้นะ ดูดิ ฟางหายฟางหาย ลวกจีบมาสามารถแล้วตรง ใส่ตรงรูครัวได้แล้วนะ
ถุงยามก็ไม่เอามาอีก
เออ บ้านเราหมดผักกลางแล้วแต่เจ็บ แต่ยืดดีดเนาะจะไม่ถูก
แต่ยางนี่นะ
อืม ดีดเนาะดีดจนไอ้นี่ขึ้นอ่ะ ว่าเอ้าไอ้หนูอยู่ไหนวะ
ดีเด้งดีเด้ง ไปไปใส่แล้ว
มัดก่อน จะสุดท้ายนะครับ
อีกทีหนึ่ง
ผมวิ่งชนกับไอ้มูอันแรกใส่ที่ใส่ตรงหน้ารูอ่ะ
ไหน
ตรงอันแรก
ตรงนู้นนะ งบ
ชนสองอัน
โอ้เงียบ ครูน้อย นี่อีกหนึ่งแต้ม หนูครัวหนูครัว สวยๆอยู่ครับ อ่ะมีโตะ ไหน
ตัวใหญ่อยู่
เห็นแล้วแล้วแล้วหรือ
ดูดีไม่นั่นหักไปเลย
หนูครัวอีกแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวไม้ปักไว้ครับ หนังหักเลย
หมดยังดูหมดยัง
แล้วห้าอัน
ป้า ป้าหนู กี่ตัวสี่ตัว
สี่ตัว มึงตายยัง
เรียบร้อยเอาถือ
ตัวไหน นี่ครับ ห้าอันถูกสี่ตัว
ไป เดี๋ยวฝั่งนู้นยังไม่ได้ดู
ตรงที่ใจเมื่อคืนนะ
อืม ไปพี่น้องลุ้นกันต่อ
ว่าไม่ได้เออ
ได้โน
โอ้ซ่อนมีการซ่อนอีกโอ้
ถือไปให้มันหนักทำไม
ได้ถูกตรงไหนพี่ตะโมกนะ
โมกตัวหนึ่งลงพลือตัวหนึ่ง
โน่นโน่น กินไก่เสร็จก็ลอกคนนูสบายดีเลย
เฮ้ย เซระบวง ไม่เดินอ่ะ ทำไมเจ้าถึงไม่เดิน
แล้วมันเดินฝั่งไม่มีน้ำหน่อย โชว์อี้เขาเนี่ยจะดูภาพ มาถูกที่เลยวิ่งยับเลย หนูวิ่งทางเดียว ไม่จริงเลยอ่ะ จริง
หืม
เฮ้ย ตายยังตายยังตายครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ มีใบแล้วครับ
โอ้โหอีกแล้วอีกแล้วมาอีกแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยตายครับ
เอ้ยจังสี่แม่
มันครับมัน
เอาเอาออก
นี่นี่ตายเลยหนาวหนาวหนาวตายหนาวตาย วันนี้มันเป็นวันของเรา แต่วันนี้หาทางไปตรงไหนดี
พันต้นนั่นวะ
อืมต้นนี้ ต้นอะไรมันต้นหลอด
โอ้ยมันมันว่าจะไม่มันซะแล้ว เมื่อคืนนี้หมดแรงเลยเมื่อคืนมาดู
อ๋อ ไหวหวนไหว
เอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้ว
นี่ครับรุ่นเดียวกันเลยครับกับแม่เจ้า อืม ไป ผมไปทางรถต่อ
ไปไปไป สายแล้วสายแล้ว
เออมาโกน ไม่ชน
ชมผลงานวันนี้
ก็เขาทูจะรุมจะรับคุณเลย
ไหนไหนไหน มาเรียงสิ
เดี๋ยวก่อนพี่ เจี๊ยบ
งานรวมวันนี้ครับ เช้า
เมื่อคืนสองตัว
รวมกันแปดตัว มาอยู่ นี่ประมาณนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
เป็นกำลังใจ
พบกัน คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
การทำทำคลิป ทำกิ๊บทำกิ๊บ
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนจากรูปนี่ นี่
ยอด
ไป